อย่าทิ้งเครื่องปรุงรสที่เราเหลือจากการกินแล้วครับ เครื่องปรุงรสแบบนี้มีประโยชน์กับพืชผักนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการทำปุ๋ยหรือการไล่มดแมลงศัตรูพืชนะครับ สวัสดีครับทุกท่านเลฟที่ช่องวิถีไทย p.channel นะครับ ในวันนี้ผมจะพามาใช้ประโยชน์จากเครื่องปรุงรสที่เราเหลือจากการกินแล้ว เราอย่าไปทิ้งนะครับ ใช้บำรุงต้นพืชได้ ใช้ไล่มดแมลงศัตรูพืชได้ เดี๋ยวตามมาดูของที่เราทิ้งไปแล้วนำมาไล่แมลงและบำรุงต้นพืชกันเลยครับ เครื่องปรุงรสที่เราเหลือแบบนี้นะครับ เราอย่าไปทิ้งเด็ดขาด เพราะว่าในเครื่องปรุงรสจะมีน้ำตาล ผงชูรส พริกป่น หรือแม้กระทั่งน้ำปลาและน้ำส้มสายชู ทั้งหมดนี้นะครับ มีประโยชน์กับพืชผักมาก ไม่ว่าจะเป็นการไล่มดแมลงศัตรูพืช รวมทั้งการบำรุงต้นพืชนะครับ เดี๋ยวตามไปดูกันอีกทีนึงครับ วิธีการใช้เครื่องปรุงรสที่เราเหลือแล้วนำไปบำรุงต้นพืช และไล่มดแมลงศัตรูพืชกันเลยครับ ถ้าเราจะใช้ประโยชน์จากเครื่องปรุงรสในการบำรุงต้นพืช และไล่มดแมลงศัตรูพืชนะครับ เราจะต้องใช้ร่วมกับน้ำเปล่านะครับ โดยการใช้เครื่องปรุงรสอย่างเช่น น้ำปลา น้ำส้มนะครับ เราใส่ลงไปรวมกับน้ำเปล่าเลยครับ น้ำเปล่าเราจะใช้เท่าไหร่ก็ได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็น ห้า ลิตรหรือ สิบ ลิตรนะครับ และเรามาใช้ผงชูรสที่มีอยู่ในนี้นะครับ ผงชูรสใช้ช่วยในการบำรุงต้นพืชได้ ผงชูรสยังเร่งรากต้นพืชได้ดีด้วยครับ ทำให้ต้นพืชใบเขียวขั้วเหนียวเจริญเติบโตดีนะครับ เพราะว่าในผงชูรสจะมีสารอาหารจำนวนมากที่จำเป็นสำหรับต้นพืชนะครับ น้ำตาลต้นพืชก็ต้องการเหมือนกันนะครับ ใส่น้ำตาลลงไปรวมกันเลยครับ แค่นี้เราก็ได้ปุ๋ยบำรุงต้นพืช และในการกำจัดไล่มดแมลงศัตรูพืชแล้วครับ เราคนส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันก่อนนะครับ ก่อนจะนำไปไล่มดแมลง รวมทั้งบำรุงต้นพืชกันนะครับ ใช้ได้กับต้นพืชทุกชนิดเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นพืชกินใบ ไม้กินผล ไม้ยืนต้น ใช้ได้หมดเลยครับ ไม่เป็นอันตรายต่อต้นพืช และตัวเราเองด้วยครับ พืชที่ปลูกใหม่ๆแบบนี้นะครับ เราก็ใช้สูตรนี้ได้เลยครับ ในการบำรุง และยังไล่มดแมลงได้ดีมากเลยครับ ในการใช้นะครับ เราใช้บำรุงต้นพืช และไล่มดแมลงศัตรูพืชที่ต้นพืชนะครับ เราใช้ทุกๆเจ็ดวัน ตอนช่วงเช้าจะดีมากเลยครับ ถ้าเราใช้เป็นประจำนะครับ ต้นพืชของเราจะงามแบบนี้เลยครับ ของเหลือใช้อย่างเครื่องปรุงรสนะครับนำมาไล่มดแมลงศัตรูพืชได้ รวมทั้งบำรุงต้นพืชได้ดีมากเลยครับ และถ้าทุกท่านนะครับ ไม่เข้าใจอย่างไรนะครับ ฝากคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปทางช่องวิถีไทย p.channel ได้นะครับ และคลิปนี้นะครับ ผมหวังว่าทุกท่านจะได้รับประโยชน์จากเครื่องปรุงรสของที่เราเหลือใช้ภายในครัวเรือนของเรานะครับนำมาไล่มดแมลงศัตรูพืช รวมทั้งทำให้ต้นพืชเรางามได้เลยครับ และคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องวิถีไทย p.channel ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ จากวิถีไทย p.channel ครับผมของที่เราเหลือใช้อย่างเครื่องปรุงรสนะครับ เราอย่าไปทิ้งเด็ดขาด เพราะว่าอาจจะมีประโยชน์กับพืชผักของเราได้ ในการไล่มดแมลงศัตรูพืช รวมทั้งบำรุงต้นพืชของเราให้งามได้แบบนี้เลยครับ